สวัสดีครับผม Tanapong lugnakornpol นะครับอาจารย์สอนและพยากรณ์ลายมือของแฮนโฮโรนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเรียนทั้งหมด7บท6บท7บทเรียนออนไลน์ เรียนลายมือแบบมืออาชีพออนไลน์เรียนลายมือแบบมืออาชีพพบกันและออนไลน์เนี่ยมันมีอะไร เป็น คลิปให้เรียนบ้างและคลิปหน้าตาเป็นยังไงน่าสนใจไหมเดี๋ยวติดตามเลยนะครับมีรายละเอียดแยกเป็นบทๆให้นะครับว่าบทที่1เป็นยังไงบทที่2คืออะไรบทที่3เกี่ยวกับอะไรบทที่4เกี่ยวกับอะไรบทที่5 6 7เป็นอย่างไรนะครับนะมีรายละเอียดให้ดูเป็นพื้นฐานก่อนนะครับติดตามครับ หลายท่านนะครับสงสัยว่าเอ๊ะเรียนลายมือออนไลน์เรียนอย่างไรมีคลิปแบบไหนยังไงบ้างผมเปิดตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าคลิปออนไลน์เนี่ย คลิปทั้งหมดที่ผมทำไว้ประมาณนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด7บทนะครับบทที่1มันจะมีไล่ลงไปเลยครับ1 2 3 4 5บทที่1มีทั้งหมด8คลิปนะครับบทที่1เนาะบทที่2ไล่ไปเลยครับตึ๊ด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 นี่เลย เท่าไหร่เนี่ย เยอะอยู่เนาะบางทีมันคลิปหนึ่งมันจะมี 1.1 1.2 อะไรประมาณนี้ก็ประมาณ10คลิปเหมือนกันนะครับบทที่2นะครับไปดูบทที่3นะครับบทที่3ก็จะไล่ไปตึ๊ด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 นี่นะครับไล่ไปนะครับ บทที่3คือมันเกี่ยวกับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะเนาะอย่างบทที่1เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานทั่วไป เรื่องของลายมือบทที่2เกี่ยวข้องกับเรื่องของลักษณะมือเนินในมือนะครับ บทที่3เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นหลักใช่ไหม บทที่3ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นหลักนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของหลักพยากรณ์ต่างๆเรื่องเส้นหลักต่างๆนะครับ พวกเนินในมือเชื่อมต่อมานะครับไปดูบทที่4นะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เส้นหลักเส้นรองนะครับก็ไล่ไปเลยนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เลยนะครับ บทที่5นะครับบทที่5ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นอิทธิพลและเครื่องหมายต่างๆนะครับเนี่ยไล่ไปทั้งหมดกี่อันนี้คือเยอะมากเลย20คลิปเลยครับเนี่ย20คลิป คือแต่ละคลิปมันจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งยาวก็ประมาณสัก10 นาทีประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือบทที่5เนาะไปบทที่6นะครับบทที่6ก็บทที่6เนี่ย เป็นการเชื่อมโยงและการวิเคราะห์อันนี้มันจะเยอะแต่ว่าผมจะตัดให้คลิปให้มาอยู่ในกลุ่มที่มันดูง่ายๆสั้นๆกระชับนะครับก็จะมีอยู่3คลิปนะครับ สำหรับท่านที่เรียนออนไลน์ก็จะเรียนมาถึงตรงนี้เนาะเรียนมาถึงตอนนี้ก็คือบทที่1 2 3 4 5 6นะครับ สำหรับท่านที่พบกันนะครับเรียนแบบ4,900ก็จะได้บทที่7เสริมเข้าไปนะครับบทที่7นี้จะลงลึกเรื่องวิธีการพยากรณ์ที่เป็นเหตุการณ์รายเดือนรายปีรวมถึงตัวอย่างในการที่ทำคลิปพยากรณ์ที่ผมทำไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์เช่นการเลือกตั้งประธานาธิบดี สหรัฐอเมริการะหว่างโจไบเดนกับ ใคร ทรัมป์อย่างเงี้ยใครควรจะได้อย่างเงี้ยหรือรวมที่ตอนนั้นสมัยที่ผู้ว่ากทมว่า ระหว่างคุณชัชชาติกับคุณ สุชัชวีเนี่ยใครจะได้อย่างเงี้ยผมก็ทำนะ แล้วก็ตรงด้วยนะ ไม่ธรรมดาเสียดายว่าช่วงสุดท้ายช่วงที่ท่านประยุทธ์ จะเป็นนายกต่อรอบสองไหมเนี่ยพอดีผมไม่สบายติดโควิดไม่งั้นจะทำอยู่นะเตรียมเรื่องไว้แล้วล่ะพอดี ไม่สบายพูดไม่ออกเจ็บคอแต่มาพูดทีหลังว่าต่อไม่ต่อนี่เดี๋ยวจะนั่นไปนะครับโอเคนี่คือภาพรวมนะมีทั้งหมด7บทนะครับก็ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7ก็ประมาณนี้นะครับดูง่ายนะครับกดที่ playlist ปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาเลยเราก็เลือกดูเอานะครับ สมมติว่าเราอยากดูบทนี้ซ้ำเนาะเราก็เปิดเลยอย่างเงี้ยว่าจะเป็นคลิป YouTube ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้โฆษณานะโฆษณากดข้ามได้นะครับ โฆษณากดข้ามได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ โฆษณากดข้ามได้เลยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะไปดูเรื่องการสอนการเรียนลายมือที่ผมสอนไว้ทั้งหมดนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพได้อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ